สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พามาชม นี่ฮะ เจ้า Honda Civic Tato ปัญหามา น้ำดันครับ ความร้อน ขึ้นสูงตัวร้อน อาการตัวร้อนมา ตอนนี้ก็ เดี๋ยวกำลังทำการรื้อดูเช็คก่อนครับว่า มีอะไรเสียหายบ้างครับตอนนี้ เพราะว่า ลูกค้าแจ้งมาว่ารถ เพิ่งไปทำมาครับ แต่ว่าไม่จบครับก็เลยมา ให้เราแก้ให้เราเดี๋ยวเรา ทำการรื้อ ดูครับ
โอ้น่ะ พอมันเพิ่งออกไป
เอายกเอา หนึ่งสองปึ๊บ
สังกะสีก็ได้
ติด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 ทำการสะอาดครับผม ลืมปิด อันนี้เป็นปะเก็นฝาสูบใหม่ครับผม ตัวนี้ก็ของแท้100%ครับ ของเทียมไม่แนะนำครับ หรือปะเก็นไฟก็ไม่แนะนำอีกเช่นเคยครับผม อันนี้ก็ อีกหนึ่งคัน อันนี้ของเดิม ผุไปหมดแล้ว นี่ฮะปะเก็นใหม่ครับ
มันไม่มีรถรุ่นเดียวกันถ้ามีรถรุ่นเดียวกันก็เรียกเด็กน้อยเข้ามาแล้วก็เอาอะไหล่มาสลับดูถ้าเสียบแล้วมันหายแล้วก็ไปเบิก ไม่มีศูนย์นะมันแตกต่างเลย มีศูนย์อย่างน้อยมันก็มีอะไร
อ่า อ๋อ โอเคปิดแล้วนะครับ ตามไปก่อน รอน้ำมันไล่ลมระบบเติมของเหลว เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า Honda Civic ตาโตครับผม มาด้วยอาการน้ำดัน ความร้อนขึ้นสูงครับผม อันนี้ก็ ทำการปัดฝาใส่ปะเก็นเรียบร้อยน้ำ นิ่งครับ เดี๋ยววนเติมไปเรื่อยๆก่อนครับน้ำยังไม่เต็มตอนนี้ ไม่มีพุ่งแล้วครับมันเก่าน้ำพุ่งพุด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 เลย อันนี้ก็พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งคันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ